สนใจมาแข่งเลยนะครับทีนี้มีแล้วต้องเที่ยวชาวเกาหลีนะครับมาสมัครอยู่ที่รอคู่แข่งอยู่นะครับเออมาเลยมาเลยเราคู่แข่งอยู่สนใจมาเลยครับมาเดี๋ยวนี้เลยมาเลยมาเลย